ไอ้ไม้เป็นไรใส่มาล็อกแรกล็อกแรก เป็นไรไหม
รถยางรั่ว
คิดว่าน้ำมันหมดใส่ ยางรั่วเขาต้องใส่เหรอ
ใช่เดี๋ยวมันบดมาไง
โอ้ก็สมควรแก่เวลาแล้วล่ะ เยอะนะขนาดนี้โอ้โหพี่เป็นยางพี่กันรั่วไปนานเนี่ย พี่มียางอยู่แต่ยางยางนอกแต่ยางในต้องไปซื้อเอง
ทำไม
ก็มันมันมียางอยู่ไงแต่เองต้องเปลี่ยนเองนะ
ได้
อ้าว ได้ใช่ไหม
ได้
อ้าวเดี๋ยวดูนะว่าไม้เปลี่ยนยางกันวันนี้ งัดถ้าเราปกเปิดไปนี่ตอยมีคนเปลี่ยนมาใช่ไหม ฮะ ร้านเปลี่ยนมาเขาหลอก เขาหลอกแค่นี้นะ แล้วพี่จะดูเปลี่ยนดิมันถลอกจะถลอกขนาดไหน
เปลี่ยนเปลี่ยนล้อด้วยได้ไหม
ไปเดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์เปลี่ยนยางครับ
อืม
ตั้งครับตั้งคู่ดิ
ยกขึ้นปะเนี่ย
เอา
ไม่ได้ยกตั้งนานแล้ว
เอ๊ะ
อย่าตีรถขับ ไม่ขึ้น
โอ้ยขึ้นเว้ย
ยกบ่อยตอนล้างรถอะ
เอ้าแล้วบอกไปยกนานแล้ว
ก็ไม่ได้ล้างนานแล้ว โอ้ย
โอ้ยมือ
ขวาง แล้วเราจะลงแล้ว
เอาเลย
ดูทรงไม่ได้ถอดนาน
ออกไงอะ เราก็ไม่เคยถอดแล้วด้วย
ดึงเลย
ถอดแล้ว งัด งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดงัดทางงัด
เต้นไปคนเดียวเหอะ
เองต้องตัดกระป๋องมาก่อน ตั้ง เปลี่ยนเนี่ยสี่หอันเสียบ
ตัดทำไม
เสียบนี่ไงถ้าเองเอาเหล็กงัดยางงัดเลยอะ รอยเองก็จะเป็นรอย
อ๋ออย่างอื่นเสียบไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูกันนะมันเป็นรอยไงเดี๋ยวนะ
ไม่ได้
ทำไมอะเดี๋ยวไม่เห็นภาพอ๋อนี่เห็นแล้วใช่ไหม
เนี่ย
อันนี้ไปตกหลุมมาหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็โทษคนงัดยาง ไปตัด
หนูไปนั่งดูคนงัดยางมา เนี่ยคัตเตอร์
แต่เนี้ยเองต้องงัดยางพี่จะเป็นคนนั่งดูคนนั่งงัดยางอะ คัตเตอร์ก็ไกล
ตัดไงคัตเตอร์ง่ายกว่า
อ่ะแต่พี่ว่ากันไกลง่ายกว่า
ตัดไง
อ่านี่ก็เลย อ่ะชิ้นหนึ่งก็มาเนี่ยตัดแค่นี้ ชิ้นหนึ่งก็ขนาดเนี้ยสี่ชิ้น
พอไหม
พอ
ถามไม่ค่อยดีกว่าเอาตั้งใจดีกว่า ไม่อันนี้มันตัดแล้วมันไม่มีช่องไง
โอ้กรรไกรตัดยากใช้คัตเตอร์เถอะ น่ะ เป็นไงกว่าจะได้
อืมยากจัง
ตัดเป็นแว่นๆตัดเป็น
เป็นแว่นๆอะไรเงี้ย
อืมเขาเรียกอะไรวะ
เนี่ย
เออแว่นกันแหละ
เป็นแว่นๆเงี้ย
ก็ตัดเป็นชิ้นมาเนี่ยสี่ชิ้นเนี่ยหนึ่งหนึ่งชิ้นเนี่ยแค่นี้ สองชิ้น สามชิ้นสี่ชิ้นเนี่ย อ่าหนึ่งชิ้น เห็นไหมเนี่ยถ้าเปลี่ยนเองอะมือมันจะมันจะเปื้อนอย่างเงี้ยเนี่ย
อุ้ย แทง พอยัง
พอแล้ว
แล้วหนูตัดมาเยอะแยะนะ
อ้าวพี่ก็บอกสี่อันเองตัดทำไมเยอะ
งัดด้านไหนด้านนี้เหรอหรือด้านนี้
เองไม่รู้จริงๆอะ
อ่า
พี่ก็ไม่เคยงัด
ด้านไหน
เอาทั้งที่ไหนได้ก็เอาเถอะ
ด้านนี้เหรอ
เดี๋ยวเพิ่งดิเสียบไปก่อน เสียบนี้ไปก่อน
เฮ้ยหนูไปจิ้มยางในด้วย
เฮ้ยเราต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
ยางนอกก่อน
มับ
ดีใส่หน้าตัวเองอีก
อืม
แล้วก็ไงต่อ
มันต้องมีเหล็กกันใหญ่สามอันสี่อันนะมางัดให้รอบนี้เลย มันมีแค่สองอัน
งั้นพี่ก็นิ้วสอดไว้ก่อนนะหนูงัดตรง
ดึงออกมาดิ อืม เขาเอ้ยออกแล้วเข้าแล้ว ปึ๊บปึ๊บ หลุด
มาติด
นี่ ลุ้นยิ่งกว่าหวยกูเนี่ย งึบปึ๊บ หนึ่ง
จิ้ม
เช็ค
จิ้มยางเลย
มับ
เอ๊ะ ไงต่อ คิดสภาพเปลี่ยนยางรถ กระบะไม่ออกเลย
เอ้ยมีที่งัดเปลี่ยนย้าย งัดนี่ก็ตายเลย
ชอบ ชอบดูลำบากดี
ตัวบอ ตัวบอ
เยสโน
ทำไงอะ โอ้ยตีหน้าแข้งกันนี่
เร็วๆจะไป
โอ้ยตายเจอจริงๆ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เปิด YouTube ดูไหม ไอ้
ลำบากว่ะ
ต้องเอาไอ้หลอง เออเออ ใจเย็นใจเย็นอย่าจุ๊บขาดเผื่อไปทำอย่างอื่นได้
อี
เฮ้ยนิ้ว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  ไม่ควรรู้ช่องเลยถีบไม่เกรงใจนิ้วเลย
นี่จะมาแก้ของใหม่กัน
ใส่ยังไงก่อนใช่ไหม
ยางนอกก่อนแต่จะแกะยางใน
เอ้าอ๋ออยู่นี่ ที่ลองจุ๊บ
ไม่หนูเอาอันเดิมหนู
อะไรที่ลองจุ๊บ เอาเดิมไง
ไม่
นี่ดูเอาเดิมที่ลองจุ๊บ
ไม่ไม่ถึงหัวจุ๊บว่า
แก่เป็นคนใช้เลย อย่างอย่างนั้นน่ะอีกพักใหญ่ยันเย็นก็ไม่ได้หรอก ม้วนตี
ม้วนอยู่เนี่ย มืออาชีพ ลำ ลำบากว่ะ
นี่เดี๋ยวทำให้ดูก่อน อย่าเพิ่ง
เร็วตี้ ช้ากว่าหน่อย
นี่ นี่เห็นไหม ดูนี่ แล้วมันก็ฟูฟอดให้เก็บอีกเดี๋ยวก็ปิวแต่เจ๊ก็ด่า
ด่าพี่ อ่ะ
ด่าเองก็แหละด่าไหมพี่ล่ะ
อะไรดึงไม่เป็นเส้นเลยพี่
ใจเย็นๆสิวะ อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่รู้
เอออย่างนี้เลยเนี่ย เอ๊ะ เอาอย่างเงี้ย
อืมแล้วก็เหยียบใช่ไหม
ใช่ อย่าเพิ่งเหยียบ เหยียบสิ
นี่เหยียบไว้ง่ายไงอ่ะ
มันเอาสองอันมันเข้าไม่ได้
เนาะ <laughs> มันไม่เข้าอ่ะ
เอ๊ะมันจะเข้าในช่วยใหญ่เลย เอาที่ตอนนี้ใส่ยางไงทำไม
เอ๊ะทำมาแล้วทำมาแล้ว
แต่ก่อนทำอะไรกินล่ะ โคตรจะตาย ไปวะ ไปไหนอะ
ใช่ไง
วันนี้นี่แผ่นอยู่นี่แล้ว
อืม โอ้ยนิ้ว อ้าวโอ้ย
เอาเหยียบเต็มที่ อยากจะเหยียบเปล่า
ปวดดู ตีนแดง
สูบลม
ใส่เลยใช่ เป่าเถอะงั้น ขันแน่นยัง
ยัง
ให้แน่นดิ เอา
โอ้เติมแม่ก่อนเฮ้ยไม่คุณเอ้ย
มาเติมหมดกันแหละ ใส่ไม่ได้ ทำไมลมมันออกอ่ะ โอ้ เป๊กเลย
อืม
ยางระเบิดแล้ว เอายางออกหน่อย เอายางออก
เอายางออกแล้วงัดดิ มันยังไม่ขึ้นคอไปเนี่ยมีเลขบอกเนี่ยสักสามสิบปอนด์ ถึงเลขสามสิบอ่ะที่เลขสามอ่ะ อ่ะปล่อยเอาเกินว่ะ สี่สิบละไม่ขึ้นวะ มันต้องไอ้ไอ้นั่นทา น้ำมันไอ้อะไรวะแฟบ พอพอพอสามสิบแล้ว ขึ้นขอบไหม แข็งไหมปล่อยออกเออแล้วยี่สิบ
อืม
เขาวัดยางเขาจะวัดอย่างงี้อย่างงี้คือแข็งไว้ใช่ไหม
เด้งเด้งไงเด้งเด้ง
นั่นแหละ
แต่ว่า
เอาใส่ฝั่งนู้นมา จะรีบไปไหนแล้ว
รถมันจะซิ่งหยุดไม่อยู่แล้ว
งั้นพี่ดอดเบรกออกนะ มาเลซิ่งให้เต็มที่เลย
มีเบรกหลัง
อ่ะ
ช่วยจับให้มันตรงหน่อย
พอ
ยังไม่ได้งัด
เห็นก็พอไปแล้วอ่ะ เห็นก็พอ
พี่จับให้มันตรงๆตีล้ออ่ะ จะได้
มันพับแล้วมันเป็นอะไรเหรอ พอแล้ว หุ่นแน่นแล้ว
เดี๋ยวล้อมันหลุด
ไม่หลุดลัก อ่าดูน้ำมันเครื่องดิ
เปิดร้านก็รับวันละคัน
ล้อหลังมันวิ่งด้วยไม่ใช่ล้อหน้า
รถได้ไม่วิ่งไง
มันไม่ได้ใส่เกียร์
เพื่อ เพื่อ เพื่อ
รถมันซิ่ง อาตี้ดูน้ำมันเครื่องดิ โอ๊ย อะไร
อารมณ์เนี้ยแบบนี้ไม่มีค่ะมี
เฮ้ย
ยกไว้อย่าเพิ่ง
ทำไม
ยกไว้ก่อน
โกหกกันเนี่ย จุ๊บดูขึ้นมา
อ่ะใส่ไว้เนี่ย
ก็จริง แล้วก็ยกขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ ไม่มีอ่ะ ขาด แต่แต่แต่เหมือนอะ
ขาดเหรอ
มัน มันก็อยู่ในเกือบขาดอยู่ในเกณฑ์นี้ อีก
หึ
อีกสักสามปีเปลี่ยนอะไรน้ำมันเครื่องเนี่ย
ไม่เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อ
แต่อันเนี้ยมันลอยเหมือนเนี่ยว่าน้ำมันเครื่องมันขึ้นไง รอยมันเหมือนมากเลย
สงสัยขี่เร็วจัดน้ำมันเครื่องหมดเลยวะ
เนี่ยมันรอยมันเหมือนน้ำมันเครื่องขึ้นมาเนี่ยมัน เยิ้มตรงเนี้ย ใครมีความรู้ลองพิมพ์มาหน่อยครับว่าใช่ไหมใช่น้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเครื่องเยอะไปไหม
ไม่ใช่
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 ใครอยากให้น้องไม้ทำอะไรครับเมนมานะครับอันนี้เปลี่ยนยางครับวุ่นวายกันเหลือเกินเลย
ส่งส่งอะไรรถมาได้นะ
ส่งมาทำอะไรก่อน
ส่งมาใส่ไง
อยู่ทำไหมเธออยู่ทำไหม
ฮะ
อยู่ทำไหม
ทำ
ทำอะไร
ทำใจ
อยากให้น้องไม้ทำอะไรครับเมนมาครับเมนไหนเยอะเดี๋ยวให้ทำ เจาะดุมกึ่งดุมตัวตัวเอง
ไม่เอา ถ้าจะเจาะดุมกึ่งดุมไม่เอา
เอฟซีเขาอยากรู้
ไม่เอาดุมแท้
ก็ลุมรู้ตัวเองนี่ไง
ไม่เอามันดุมจากศูนย์ไม่เอา
รู้ได้ไง
แม่บอกไม่ให้ทำของจากศูนย์ถ้าเปลี่ยนยางยางนอกหนูที่
เอาแล้วยางจากศูนย์นี่เปลี่ยนมาทำไม
เปลี่ยนไปแม่หนูเก็บหมดเขาบอกห้ามเอาไปขายเลยห้ามไปทิ้ง
เหรอแล้วน้ำมันเครื่องจากศูนย์ต้องเอาไปให้แม่ไหม
เอาไปให้แล้ว
อยากให้น้องไม้ทำอะไรครับเมนมาครับ ทำได้ไหม อ่ะ ไปวันนี้ไปก่อนครับ
เก็บไหนเนี่ย
แขวนไว้นะ